โรคอ้วนและน้ำหนักเกินปัญหาทั้งโลกในปัจจุบัน ผม Dr.Joe นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริครับ กระทบระบบของร่างกายเกือบทั้งหมดเลย หัวใจเนี่ยถูกกระทบแล้วมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าหลอดเลือดหัวใจอาจจะตีบตันจนทำให้เป็นโรคหัวใจได้ครับ เส้นเลือดในสมองแตกก็ได้ หรืออุดตันก็ได้ หรืออาจจะไปเกี่ยวเรื่องของปอดการหายใจ เช่น นอนกรน ระบบการหายใจเราติดขัดทำให้หายใจไม่สะดวก ก็จะเป็นลักษณะของการปลุกให้ตื่นในระดับหนึ่ง เกิดเป็นเสียงดังนอนกรนเป็นช่วงๆ ถ้าร่างกายเราไม่ไหวเกิดการอุดตันเกิดขึ้น แน่นอนครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิตไป โรคอ้วนทำให้ไขมันพอกตับทำให้ตับสูญเสียการทำงานและตับแข็งเกิดเป็นมะเร็งในตับตามมา โรคอ้วนไขมันไปสะสมในที่ต่างๆ ย่อมทำให้ร่างกายเราเสียอวัยวะที่ควรเป็นอวัยวะทำงานให้กับร่างกาย เราควรหลีกเลี่ยงและทำให้สุขภาพเราดี และอย่าลืมเรื่องของการออกกำลังกายในพื้นฐานก็จะทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพแข็งแรง ลดปัญหาเรื่องของโรคอ้วนและโรคอื่นๆตามมาได้ครับ